แล้วที่วางแผนไว้เป็นยังไงบ้างพี่ท่อนที่คุยกับยิ้ม
ก็ ชุดนี้จะรื้อออกหมดเลยแล้วเปลี่ยนเป็นเบาะตรง
เปลี่ยนเป็นแบบเบาะตรงแบบนี้
ใช่ครับ
ฟึบเชื่อมเป็นเชื่อมใหม่อ๋อ
เป็นเบาะกระดานเชื่อมขึ้นโครงใหม่
โอ้ยเร็วจัด มิยูมันแรงมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ระหว่างที่เรารอพี่ยิ้มนะคะ ไปซื้อแป๊บเหล็กแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ท่อนกัน ตอนนี้พี่ท่อนก็กำลังเตรียมโครงให้พี่ยิ้มนะคะ ตอนนี้มีการตัดมีการเชื่อมแล้ว พี่ท่อน
ครับ
ตอนนี้มีการทำอะไรบ้างพี่
ตัดยิ้มอยากได้คอตรง
อยากได้คอตรง
ใช่ แต่ก่อนอยู่อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็บัก
แต่ก่อนมันจะเอ็นเอ็นไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ท่อนก็เลยบาก
บักให้มันคอตรงอย่างนี้
ตัดออกแล้วก็ให้มันง้ำเข้ามาแบบนี้
ใช่
อ่า
ไม่รู้เขาจะถูกใจหรือเปล่า
ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า ตัดไปแล้วแหละ
ลองไปก่อนลองดูก่อน
<laughs> อ๋อ คือปรับแต่งทรงให้มันได้ทรงตามที่ต้องการนิดนึง
ใช่
แล้วที่วางแผนไว้เป็นยังไงบ้างพี่ท่อนที่คุยกับยิ้ม
ก็ ชุดนี้จะรื้อออกหมดเลย แล้วเปลี่ยนเป็นเบาะตรง
เปลี่ยนเป็นแบบเบาะตรงแบบนี้
ใช่ครับ
ฟึบเชื่อมเป็นเชื่อมใหม่อ๋อ
เป็นเบาะกระดาน เชื่อมขึ้นโครงใหม่
แล้วก็แล้วตัวฐานมอเตอร์เกียร์ล่ะคะ
ฐานมอเตอร์ก็ต้องแปลงใหม่เหมือนกันครับ
แปลงใหม่เหมือนกัน มี flat bar มาเชื่อมมาต่อเพิ่ม
ใช่ ใช่
โอเค
ชุดใหญ่
ไม่มีการวาดแบบอะไรทั้งนั้น คือตัดแปะเอาตามหน้างานเลย
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่
โอเค
และแล้วตอนนี้พี่ยิ้มก็ออกมาซื้อเหล็กครับนู่ ได้แล้วได้แล้ว เมื่อกี้ลืมมาดิกำลังเลือกเหล็กอยู่ลืมถ่ายทุกคนได้ดูว่าเออเทคนิคการเลือกเหล็กเป็นยังไงอะไรแบบนี้ คือแถวบ้านพี่ยิ้มมันมีอ่ะเหล็กที่เป็นร้านส่งอ่ะ ขายเลย มันก็แบบโอ้โหมหากรรมแห่งการเลือกเหล็กอ่ะเหมือนอยู่โรงเหล็กอ่ะแล้วก็เป็นราคาที่แบบว่าราคาโรงเหล็กอ่ะที่มันไม่ใช่ราคาร้านก่อสร้างอ่ะถ้าเราไปซื้อเหล็กร้านก่อสร้างมันก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงกว่านิดนึงแต่ถ้าไม่สะดวกถ้ามันไม่มีจริงก็ต้องเอาไงแต่ถ้าเรามีตัวเลือกเราก็เอาตรงที่เราเลือกได้ก่อนอะไรแบบนี้นี่วันนี้ก็ได้มาแล้วสองชิ้นเป็นเหล็กกลมที่จะเอาไปทำแป๊บแฮนด์กับ ชุด housing มอเตอร์เช่นเคยอ่าแต่กว้างกว่าเดิมหน่อยนึงเพราะว่าเวลาเจาะมันจะได้ไม่หมิ่นนี่เฟี้ยวเลยไปครับแล้วก็เดินทางไปซื้อสีต่อ ซื้อสีพวก พวกสีปี๊ดๆเลยให้มันจับจ้าบเลยเด่นๆเลยแล้วก็เอาไปพ่นโครงเชื่อมต่างๆให้เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ได้ขี่แน่นอน <laughs> เพราะว่ามีมีมือดีพระนครมาช่วยครับไปโอ้โห
เราซื้ออะไรมาเนี่ย
นี่ เมื่อกี้เอาไปซื้อสีกล่อง control แล้วก็เหล็ก
หมดไปกี่บาท
โอ้โหพันกว่าบาทแล้วอะ
โอ้โห
คันนี้ครึ่งหมื่นแล้วอะ
ตัวทำอะไรลงไปเนี่ย
แค่วงจรนี้ก็สามพันแล้วอะ
โอ้โห
เนี่ยแต่มันน่ารักอะทำไมเนี่ยเห็นไหม
ไม่ต้องมาพูดอ่ะ
น่ารักจริงๆเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ใหม่ดีหรือว่าหรือว่าก็เก็บเก็บ body ไว้เออ
โอ้โห จริงๆก็ใช้อันนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าก็อาจจะเชื่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้แฮนด์ก่อน
เนี่ยเชื่อม
อ่า
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอมันมีแฮนด์ขึ้นมาใช่ป่ะมันเป็นทรงเดี๋ยวเราลอง
ไม่เดี๋ยวเราก็เสริมตรงนี้ก็ได้
ใช่ซ้อมนั่งประมาณอย่างนี้เออให้มันขี่ดูง่ายๆหน่อย
ไม่อย่างนั้นนะอีกอย่างหนึ่งเราก็ใช้เหล็กพาดเลยเหล็กพาด
อ่าเดี๋ยวพี่ทอนอาจ
ใช่
มานี่เลย
จะใช้เหล็กพาด
พาดมาให้ตรงๆไปเลย
ใช่อันนี้ก็อาจจะแกะออกเลาะทิ้งไปก่อน
ออกหมดเลยไม่ก็ตัดออกเลย
ใช่ เออใช่ใช่แล้วตัดตูดออกปุ๊บมันก็จะกุ้นๆ
อ่า
น่ารักน่ารัก
ตัดแค่นี้พอ
ใช่ เอออ่ะเอาเหล็กลงก่อน
ไม่เข้ากับตัวเลยอ่ะ
ตัวไม่กี่ในบ้านพักเท้าตรงนี้ก็แกะออกได้นะพี่ทอนผมซื้อพักเท้าใหม่มาแล้ว
อันนี้จุดเดิมใช่ไหม
มันไม่ต่างอะไรกับตัวซื้อจักรยานซื้อรถไฟฟ้ามาก็คันละสี่ห้าพันนะ
เดิม ไม่มี story ซื้อมาแล้วมึงถ่ายคลิปเลยน้องก็ไม่ดู <laughs> ไม่ใช่อันนี้ที่มันแพงเพราะว่าเราลงทุนใหม่เราซื้อเหล็กทั้งเส้นหกเมตรเงี้ยมันเยอะไงเหล็กเมื่อกี้หกร้อยสามสิบบาท
ค่าสีอีก
สีอีกเมื่อกี้สีสี่ร้อยหกสิบก็พันเดียว
แล้วทำไมจะต้องซื้อมาเยอะแยะสีเนี่ยทำไมจะต้องซื้อมาสามสี่สี
สีมันต้องมีรองพื้นแล้วก็มีสีจริงแล้วก็มีแลกเกอร์เข้าใจ
เนี่ยทุกคนดูไว้ไอ้บรรเจิดเอาอีกแล้วไปะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไอ้รถจิ๋วไฟฟ้ากระปุกลุกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเขาบอกว่าเขาจะที่ขี่ไปทั่วเลยขี่ขึ้นชั้นสองขึ้นดาดฟ้าขึ้นไปเลยดาวอังคารไปเลย ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการหาตำแหน่งมอเตอร์ตอนนี้เหมือนจะเอาติดไหมพี่พี่ทำว่าติดไหมไม่ติดใช่ไหมพอดี
น่าจะตรงนี้น่าจะพอดี
เพราะว่ายังไงมันก็เคยเป็นโซ่มาอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่เราก็ตัดพวกอันนี้ออกอะไรอย่างเงี้ย
โซ่ โซ่มันยาวแค่ไหน
เย้มเอาโซ่มาหน่อยแล้วมาแล้วเอาตำแหน่งเอาโซ่มาเราจะได้ดูตำแหน่งว่า
โซ่โซ่ยาวแค่ไหนไหม
เราจะใส่ตรงไหนพักเท้า
เออเอออย่างเงี้ยแหละใช่ใช่ใช่
โอเค
ก็ทำ housing มันแหละ
ใช่ จะทำทำเหมือนเดิม
แล้ว ใช่แล้วก็วาง
เฮาซิ่ง
ใช่
ไปใหม่
สี่เหลี่ยม
วางทับเดี๋ยวเชื่อมต่อ
ใช่เออวางวางทับตรงนี้แล้วเชื่อมเลย
อ่า
อ่าเชื่อมมาเชื่อมท้ายก็เสร็จเลย
ได้
แจ๋วเลย
โอ้โคตรเท่เลยเนาะมันดูทรงแบบเป็นมอเตอร์ไซค์อะ
ไม่
ไม่ต้องมาพูดอะพอแล้วนะคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะ
น่าจะนั้นนะคันสุดท้ายอะไรนู่นรออยู่คันนู่นนู่นเคอร์กี้นู่น
เอาอีกแล้ว
นู่น เออตอนแรกจะเอาไปใส่คันนู้น เอาของพ่อก่อนพ่อเงี้ยนพ่อเงี้ยนลูกเขา
แต่ว่าคันนู้นก็เป็นแบบดิฟเลยนะ
เออมันน่ารักดีว่ะตัวพอพอย่นคอเข้ามา
เออ ดูปุกลุก
มันเลยล้อหน้าล้อหลังมันใกล้เคียงกันเลยเลยน่ารักเลยอ่าตอนนี้
ตอนแรกมันดูซิ่งซิ่งหมอบหมอบตอนนี้มันแบบ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดตูด นี่ตัดตูดอันนี้ก็พวกนี้ล้อทิ้งให้หมดเลย
เราหรือว่าเราไฟลนเอาไฟลนแล้วดัดได้ไหม
ดัดไปเพื่ออะไรอ่ะ
เอาอยากสั้นๆเหรอ
ถ้าถ้าตูดสั้นก็จะน่ารัก
มันก็ตัดไปเลยก็
หรือว่าหรือว่า
ถ้างัดดัดลงก็ได้มั้ง
ให้มันตรงๆเหรอ
ตัดลงก็ได้นะเออ
ใช่
ให้มันนั่งได้เหรอ
เผื่อซ้อนซ้อนหลังได้
แล้วลองดู
เผื่อลูก
เอาตีนเหยียบก่อน
เผื่อลูกสองคนเขาจะซ้อนกัน
ดูดูดู ดู
โอ้ได้เหรอพี่ หรือว่าบี้
มันบี้มาก็ต้องบี้กลับนะ
แล้วเบาะ
เบาะเดี๋ยวว่ากันอาอาจจะเป็นกระดานไปก่อนตอนแรกไม้กระดานก่อนแล้วเดี๋ยวหุ้มเบาะใส่ทีนึงสวย
งั้นเดี๋ยวทำตัวนี้ก่อน
สั่งทำเบาะแล้วนานไหมอ่ะ
ๆใช่ ถ้าไปสั่งทำอ่ะมันจะนานเพราะว่าเขาจะต้องปั้นฟองน้ำขึ้นมาก่อนเออเดี๋ยวเราใส่ไม้กระดานก่อนตอนนี้พี่ท่อนทำมาทำไปนี่ก่อนแท่นเครื่องวางปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิ้มจัดการพวกเรื่อง เลาะพวกนี้อะไรเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อย ในระหว่างที่พี่ท่อนเขากำลัง ทำ แท่นมอเตอร์เราก็ สร้างกล่องวงจรรอไปเลยเสร็จมันก็ได้สวมจั๊วเดียว กับแบตยี่สิบสี่โวลต์สามสิบมิลลิแอมอันนี้ก็ขี่ได้ทั้งวันแล้ว ก็เริ่มจากวงจรไฟเข้าบอชก่อนเลย โอเค อืมนี่เอาปั๊บนี่นะได้แล้วยิงการใส่บอร์ดใส่รางนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ก็ยัดยัดเข้าไป <laughs> อืม อืมเสร็จแล้ว อ๋อเตียงกาอ่าได้ได้ได้ทุกทรงอ่ะ
มันจะได้ถอดมอเตอร์ได้
อืมใช่
พ่อสนใจไหมพ่อเอาสักคันไหมจักรยานมอไซค์ไฟฟ้า
ไม่เอาอะ
ไม่ต้องเติมน้ำมันนะพ่อ
ก็ของพ่อถูกกว่าของพ่อแรงพ่อร้อยยี่สิบได้
เจ๋ถึงเถอะ
มาเยี่ยมไอ้สัตว์ มึงจะลองไหม
เจ๋ถึงเถอะ
เอาสักรอบไหม
มึงจะลองไหม
ครั้งที่แล้วแข่งไปแล้วเดี๋ยวครั้งนี้แข่งกับพ่อเลย
คันนี้คันนี้น่าจะได้เป็นร้อยเว้ย
โว้
ร้อยบาทเหรอ
ฮะ
ร้อย
ร้อยบาทเหรอ
ก็ก็อยู่ในกระเป๋ายี่ไอ้กันอยู่กระเป๋าแปดสิบไง
เลยเหรอ
ไม่อะคือมันคือตัวนี้มันเป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้วไง
ครับ
ตัวเนี้ย
ไหน
มันเป็นรถไฟฟ้าไหมอะ
ใช่เหรอพ่อไม่ใช่
รถน้ำมัน
ฮะ
ด้านไหน
เนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นรถห้าร้อยไง
ห้าร้อยบาทได้ไงเครื่องตัดหญ้าได้ไง
ห้าร้อยน้ำมันไงพ่อเครื่องตัดหญ้าห้าร้อยน่ะเฟรมสีน้ำเงินอ่ะ
รอดูตอนเย็นได้เลยไว้แข่งมีไว้แข่งกับลูกๆ
แม่ให้มันแม่มันสูงขึ้นมานิดนึง
ไหน
ขามัน
นี่นี่นี่
ฮะ
แบบอยู่นี่
แบบแบบแบบ ต้องขอบคุณแบบจากที่ไหนนะตัว
เห็นไหม มันจะเสร็จมาประมาณนี้
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยไอ้
เอ อ
อะไรนะ
สกูตเตอร์
ไอ้ไม่ใช่ไอ้รถแพงอ่ะ
รถทับได้ครับพวกมังกี้อะเหรอ
ไม่ใช่เออมิงกี้อ๋อประมาณนั้นเลย
อ่า นี่หน้าตาที่ออกมา
นี่ให้เครดิตพี่เขาหน่อย
อ่า
เอามาภาพมาจากไหน
น่า จำชื่อไม่ได้อ่ะเออก็ดูลอยมาใน TikTok เราก็เลยเออ
แล้วขอบคุณเจ้าของก็ขอบคุณด้วยนะ
เออ
อ่าขอบคุณขอบคุณไว้ด้วย
คะนี่ไปอุดหนุน พี่เขาก็ทำขายนะไปอุดหนุนพี่เขาได้
ไม่แล้วมันคือ คือพูดง่ายๆว่ามันไม่เมื่อย
ใช่
เออ
แฮนด์เหรอ
เออได้แล้วพี่แต่
เป็นประมาณนี้
อันนี้เดี๋ยวค่อยตัด
ยี่สิบห้า
ห้าเซนอ่ะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวตั้งตัวนี้ก่อนเชื่อมตัวนี้ก่อน
ยี่สิบห้า อ่า
แต้มตัวนี้ไว้ก่อน
ได้
นี่นะคะพี่ยิ้มเขาอยากได้แบบงองอออกมาเป็นทรงแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
หั่นเลย อืม มันจะได้ขี่ง่ายๆไง
มองข้าง
เดี๋ยวบิดบิดเข้ามานี่เลยก็ได้ ระวังขาบิดบิดให้มันชนอ่ะเออ บ้าบอจริงจังไปเลย ระยะห่างระยะห่าง ว่ามันจะได้ปลายไม่ได้เท่ากัน
ส่งมาแล้ว เพราะว่าลูกมีแย่งของตัวแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระยะแฮนด์กันนะคะ ว่าเราจะใส่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เราเอาของจริงมาทาบเอาเลย จะได้รู้ว่ามัน
โอ้โหโทษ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 
มันควรที่จะเป็นเท่าไหร่นะคะ
อ่ะอย่างนี้เลยเนี่ยผมว่ากำลังสวย
มันมันมันต้องโปรใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนะผมทำงี้
อ่า
ปลายปลายถึงปลายเลย
สี่สิบนะ
ไปถึงปลายเลยพี่
ปลายปลายใช่ไหม สี่ห้า
อ่ะสี่ห้าได้อ่ะ
สี่ห้าพอ
โอเคกำลังน่ารักเลย
ได้
อืม
ห้า
จัดไป เหล็กบนสี่สิบห้าโอ้ย
ตั้งแต่มีพี่ท่อนมาช่วยเชื่อมทำงานนี่รู้สึกว่ารู้สึกจะบรรเจิดขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ ใช่
สมองจะแล่นขึ้นเยอะ
จริงๆไม่งั้นมันทำคนเดียวมันมันเครียดนะนั่งทำงุกงิ้งงุกงิ้งคนเดียวแล้วเสือกมาถามจังเลยกำลังนึกลืมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออไม่รู้จะบ่นกับใครเลย
อ่ะตอนนี้พี่ยิ้มบอกว่ามันสูงไปนิดนึงใช่ไหมขอจัดทรงให้มันดูน่ารัก
ใช่ ให้มันพอเหมาะพอสม
ให้มันพอดีกับตัวรถนะคะนี่พี่ยิ้มก็เลยขอตัดลงหน่อยนึงใหญ่เกินไปยาวเกินไป
ใช่แล้ว นายยิ้มสุดยอดมาก แป๊บแฮนใหญ่กว่าปอกแฮน <laughs> ก็เลยต้องตัดแล้วก็เอาเอาแป๊บเดิมใส่ก็คืออันนี้ มันได้แค่นี้เอง เนี่ยตัดแล้ว
ก็เลยต้องเชื่อม
สวมใช่เดี๋ยวเชื่อม
สวมเข้าไป
ใช่สวมแล้วเชื่อม ไอ้เหี้ย
<laughs> อ่าทุกอย่างต้องมีการแก้ไข
เออกำลังน่ารักเลย
เหมือนเดิมยังรับทำนะคะ
ส่งมา
<laughs> ไอ้นี่จนจนกว่าจะมีคนจ้างอ่ะเออ
อืมถ้าแรงถ้ามีคนจ้างมีคนบ้าแหละอยู่แล้วจริงทำเองก็ได้
เราต้องมาทางนี้แล้ว
อืม ใช่เนี่ย
เผื่อคนอยากได้
เราอันนี้เราขี่ทำเล่นเองไงอยากจะดามใหม่ว่ะถอดชิ้นนี้ทิ้งอ่ะเกะกะ
เอานี้ไปเลยเหรอ
เออ
อ่ะตัดเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เสร็จใช่ป่ะทำเป็นทรงล็อกไว้ก่อนแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยใส่แทนได้
เอาเป็นสามเหลี่ยมเฉยๆเลยเหรอ
อ่า
ไหม
ได้
มันจะได้ล็อกนี่ทิ้ง
แต่ว่าถ้าเหมือนของเขาอะของเขาคือว่าแนวตรงลงไปเลย
อืมลงนี่เลย
ใช่เนี่ยดูดิ
เออลงนี่เลยก็ได้นะ
แต่จริงๆก็ไม่ต้องก็ได้แค่เกะกะ
อืม
แค่เอาตัวนี้ออกก็พอแล้ว
อืม
อืม
เพราะชุดนี้เอาไว้ดามนี้เลย
ใช่
ก็แค่เกาะตัวนี้
ตัวเอาออกทำไมอะก็เท่ดีออก
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออแบบนี้ก็โอเคแล้วแค่ตัดตูดอย่างเดียว
เหรอตัดตูดอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน
มันก็ดูซิ่งดี
อ่า
อ่าอ่าโอเค
ลอง
กวนตีน
ไม่ตัดก็ซิ่งอีกนะ
ไม่ได้ไม่ตัดไม่ได้ไม่เท่
ทำพนักพิงไง
มันไม่เท่
ทำพนักพิงไง
อ่ะ นี่นะคะตอนนี้พี่ทอนก็ทำโครงเบาะ
เล็กไปไหม
แบบนี้
เล็กไหมตัวว่า
เฮ้ยเราดัดขึ้นเป็นพนักพิงได้ไหม ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กหรอกกำลังดี
ก็บอกมันก็เดี๋ยวมันก็เสริมปีกขึ้นอีกใช่ป่ะ
เพราะมันขี่แป๊บๆมันไม่ได้ขี่นาน
ร้อน
เฮ้ยขี่ทั้งวัน
ได้อยู่ ตอนนี้แหละ
เอาแบตเปลี่ยนแบตเปลี่ยนเลย
ไม่ทำอะไรเลยขี่มอเตอร์ไซค์จักรยาน
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย มาโอ้ไปดูดมาโอ้ไปดูด มาโอ้ไปดูด
ไปดูนะ
ไปดูด นี่ไม่น่าดูดเลย
เอาถุงมือไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ ครบวงจรที่ตัวไปเลยพอดี
ครบวงจรนี่ขนาดพักเท้าเขายังต้องโมซิ่ง
อืม
คือตัวจะเกินหน้าเกินตาลูกไม่ได้ว่างั้น
นะ เอาเลย แน่นอน
ของพ่อต้องดีกว่าของลูกว่างั้น
อืม
ไหนบอกของลูกต้องดีที่สุดไง
ก็แล้วแต่จังหวะ
ได้เวลาพ่นสีค่ะทุกคนไปลุย
ผักมัน กู สีขาวเต็มง่าย ถึงขั้นตอนสีจริง เป็นเขียวเรืองแสงโฟเกนเย็นโลหูสีดูนะ โอ้โห
โอ้
สวย
สีเจ็บมากโอ้ สีโคตรแจ่ม
คือยิ่งเล็กยิ่งทำใหญ่สีปิ๊บๆก็จะน่ารัก
อืม
เราจะตัดแล้วเราก็ปูงไปเราจะเอาความกว้างความกว้างแค่สิบสามเซนความยาวเท่าใบนี้เดี๋ยวเราไปวัดเบาะก่อนว่ายาวเท่าไหร่เฮ้ยความกว้างเอ๊ะ
สาม
เออความกูจะวัดทำไมวะ
ก็ยาวเท่ากับนั่นแหละเอาแค่นั้นแหละสุดนั่นแหละ
ใช่ ใช่สามสามที่เก้า
อืมสามเก้า
เอาแปะตรงเลยหรือว่างอปลายหน่อย
งอไปด้วยดีกว่า
งอปลายก็ต้องลด
ลบไปข้างละเซน
ไม้เหลือฝั่งละ
ข้างละเซน
ลดลดหนึ่งก็ใช้พับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ดีไหม ข้าง
ต้องดูแผ่นไม้มันยาวเท่าไหร่แผ่นไม้มันหนาเท่าไหร่
เนี่ย ศูนย์จุดห้า
แผ่นไม้หนาเซนหนึ่งก็ต้องลดไปสองเซน
ลดสองเซนเลยเหรอ
อืมก็แผ่นไม้มันเซนหนึ่ง
ก็ อันนี้ก็จะเหลือสิบสองเหรอ
ตรงนั้นไม่ต้องเพราะอะไร นี่ก็ด้านนี้มันห่ออย่างนี้อยู่แล้วไงด้านนี้ไม่ต้องลดด้านนี้มันยาวเท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
อ่า
แต่ว่าด้านปลายเนี่ยด้านฝั่งเนี้ยตัววัดผ้าแล้วลดไปสองเซน
เนี่ยนะ
วัดที่ผ้าใช่ อะไรนะพี่เจี๊ยบ
ของลูกดูแบบโคโลโคโสมากเลยอ่ะโคโลโคโสมากเลยอ่ะ
โอ้
ของพ่อนี่คือมาแบบแรงอ่ะมาแรงอ่ะแรงมากเลยของลูกไม่เห็นต้องพ่นอะไรเลยเออของพ่อนี่ไม่ได้เลยต้องเนียบ
ของพ่อ จัดเต็ม
เนียบทุกระเบียบนิ้วดูดิ
ทุกรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูของลูกนะ
ใช่ อืม
อันนี้คือของลูกนะทุกคนแล้วดูของพ่อ โอ้โห
ตัว
เกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าคะ
ตัวอย่าว่าเขาสิ
แหม
ไม่มีใครว่าคุณหรอก
ของตัวเองนี่ดูดูพักเท้าโอ้โหเป็นแบบหุ้มยางอย่างดีนะคะดูสี
ของลูกเป็นอะไรของลูก
เจ็บ ดูล้อ
มะพร้าวของลูกเป็นอะไรคะ
เขาเหล็ก
โอ้เป็นแบบเหล็กแบบธรรมดาแบบว่าดีไซน์ไม่สวย
เอ้
ดูของตัวเองสีก็เจ็บ
ย
อืมก็
ของตัวเองนี่ต้องดูดีให้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์คันนึง
แรงเหลือจริงๆเอาออกด้วย ไม่ออกแรงเหลือจริงเป็นไงน่ารักไหม
ใกล้เสร็จยัง
ใส่วงจรเสร็จแล้ว
เดี๋ยวลูกจะมาแล้วนะ
เสร็จลูกอีกกูว่า
เอาเนี้ยแบบนี้เหรอ
ฮะ
ห้อยๆแบบนี้เหรอ
มันจะอยู่อย่างนี้
โอ้โห
อาจจะดูแบบ
โมซิ่งเลยอ่ะ
อ่าโกโก้หน่อย
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จสมบูรณ์เลยนะทีเนี้ย
Yes sir
โอเคพร้อมซิ่งค่ะมารอดูกัน
Fat motherfucker. West Side, bad boy killer. We gang. You claim to be a player, but I fucked your wife.
เสร็จแล้ว
ทั้งวัน
นี่ค่ะจักรยานของไอ้บรรเจิด
โก้สุดๆเฟี้ยวฟ้าวสุดๆเหมือนเหมือนมังกี้
เอาไปลองขี่กันดีกว่า
นี่ดู
พ่ออยู่ในห้องเอาไปโชว์พ่อไหม
อ้าวชูพ่อเหรอ
เฮ้ยขับไปโชว์พ่อในห้องไปดิ
ได้ดิ
นี่เป็นยังไง ไปเลยเหรอเฮ้ยไปเลยเหรอ อ่าดูมันดิ
เฮ้ย
ทำไมกัน
<laughs> คันใหม่
โอ้โหแล้วมึงจะขับเข้ามาทำเหี้ยอะไรในนี้ ฮะ
<laughs> คันใหม่เท่ไหม
ออกไปดูนอกก็ได้
ไม่ได้โอ้โห
มันใจร้อนเหลือเกิน
ห้องพ่อมีกลิ่นน้ำมันอะไรวะเนี่ย
อืม
รอบนี้ไม่มีกลิ่นแล้ว
ตัดอย่าเสือกถามอย่าเสือกถาม
ไม่มีกลิ่นแล้วรอบนี้นี่เพราะว่ายิ้มทำไฟฟ้า อี วี คันนี้มาใหม่แล้ว
เสร็จเร็วนี่หว่า
แล้วขายังทำไมมันฟันอย่างนั้นน่ะ
อ่าเป็นไงพ่อ
เออออกไปนอกเดี๋ยวกูไปดูนอกเดี๋ยวกูไปดูความแรง
ลูกด่าเลยเมื่อกี้ลูกด่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมายังวิ่งไอ้เย็นไอ้สัตว์
เป็นไงเป็นไง
พอพอพอไอ้เย็น
burn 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 เป็นไง
ไปเดี๋ยวกูกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์ เบิร์ด
เป็นรอย
เป็นรอยเลย
ไม่ได้เป็นวงเลย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ
ไปนี่แรงไหม
คันนี้คันที่สามแล้วนะ
ยิ้มว่ายิ้มตัวหนักอ่ะ เนี่ย
ได้แค่นี้เหรอนี่สุดแล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวขอไปลอง
นู่นนะคะพี่ยิ้มขอไปลองก่อนนะคะ
เพราะว่าตัวมันหนัก
สุดแล้วเหรอ สุดแล้ว โอ้ย
ประมาณยี่สิบเองอ่ะ
เออคันนี้ทำไมเบาอ่ะ
โอ้ตายของมิโยไม่เอาไปกินอ่ะไหนมิโยขอยืมขอยืมของหน่อยดิ
มิวมิว
ขอยืมของดิ
ขอกล่องขอกล่องไปแข่งกับพ่อขอกล่องแข่งกับพ่อ
ขอยืมของแป๊บ ฮะ อ่ะขอยืมของดิ
แข่งกับพ่อดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมิวรอนะมิวแข่งกับพ่อต่อไปนะโอเค
อ่ะขอยืมของ ขอยืมขอยืมของขอยืมของ
แป๊บหนึ่งนู่นนู่นนู่น
อ่ะตัวตัวมา พ่อขอบอกขอเดียวหน่อย ขอเดียวหน่อย
แข่งเหรอ
เออ
อ่ะ อ่ะนู่นมานี่ดีกว่าพ่อ
อ่ะไป
ไปเลยไปตั้งแต่ตรงนี้แหละ
ยางแบนนะพ่อ
ฮะ
ยางแบน
เออว่าของพ่อ
โอ้
เดี๋ยวแตก
ยางแบนต้องเติมหน่อย
โห ทำไมแบนขนาดนี้ลูก
อ่ะเดี๋ยวรอพ่อไปเติมลมก่อน เดี๋ยวขับไปทางนู้นแล้วก็ขับกลับมานะ
ไปทางนู้น เออโอเคไปพ่อ
อ่าพร้อมยังหนึ่งไป ไปแล้วค่ะสองคนพ่อลูก โอ้ย
โอ้โห รถพ่อแดกว่ะ โอ้ยเร็วจัด มิยูมันแรงมากเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ยิ้มนำพ่อเว้ยยิ้มนำพ่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยพ่อเฮ้ยรถสวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ โอ้ย ไม่ทันเลย
แรงเลย
โอ้
ได้สูบป่ะ
สรุปว่ารถมิยูแรงกว่า
ล่ะ
โอ้โหมิโยมันขับตั้งสี่สิบอะ
รถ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  รถมิยูช้อยปลาย
มิโยเนี่ยมันขับตั้งสี่สิบห้ารับประกันได้
เออ แล้วคิดแล้วแล้วดูตอนมิยูมีขี่หรือป่ะ
ดูดิ โอ้แม่
ใช่
เร็วมาก
งฟิวเลย
ไม่อยากให้มิยูขี่แรงขนาดนั้นเลย
เฮ้ยตอนหน่อยดิ
มันมันตมันรู้แล้วไง
ไม่ใช่ก็
มันรู้ทำเป็นเอง
ไม่ใช่ก็ตอนตอนให้มันได้หน่อยไม่ได้
อืม วงจรตอนไม่ได้อืมเพราะว่าถ้า
เหรอ ไม่ไหว
ถ้าไปตอนไฟฟ้าลงอ่ะมันก็ตัดมอเตอร์
ไม่ใช่พูดถึงว่าแล้วของมิยูทำไมมันแรงหรือว่ารูปทรงมัน
เหมือนมันด้วยรูปทรง
อ๋อ
ทุกอย่างมัน match หมดยางหน้าไม่ใหญ่เกินไปอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยขั้นเนี้ย ถ้าพ่อเสียมันจะไปเร็ว
ล้อมันยาวช่วงล้อคือ
พ่อ
อ่า
สมดุล
ขายยางขายยางเอา
ใช่
สมดุลมันดี
ใช่สมดุลมันได้
อ่ะเดี๋ยวมาดูพ่อกัน
ดูดิว่าคันนี้แรงไหม
แต่คันนี้ความเสถียรความสั่นอะไรเงี้ยน่าจะน้อยกว่า
น้อยเพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
อุ้ยแรงไหม
ไม่แรงก็ไม่อยู่ไม่ได้
นะ
ของพี่ยูไม่ไปฟิวเลย
แต่ว่าอันนี้สเตอร์หลังมันใหญ่กว่า มันได้ต้นไง
นะ
มันได้ต้น
ช่วงมันเล็กด้วยช่วงมัน
เออ
อืม
สั้นด้วยอ่ะ
ของของพี่ยูมันไปฟิวเลยอ่ะ
อืมมันได้ต้น
ถ้าเกิดประคองดีๆอ่ะถ้ามันไม่สายนะแม่งไปฟิวเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชูชาติมาแล้วนะดิ
เอางี้ดีว่าเห็นบอกว่าจะขายนี่ขายเท่าไหร่คันนี้ แปดพันได้ไหม
แปดพันเหรอ เอาไปโอ้ยเฮียค่าว่าค่าเหล็กสามพันแล้วอะหกพันเก้าอะขาย
อะไรยังไม่จ่ายเลย
เดี๋ยวตอนแรกบอกไว้ว่าหกร้อยไม่เหลือค่าเหล็กอ่ะ
ได้ ไหนไม่ใช่ก็เหล็กซื้อมาไงตรงเนี้ยวงจรเนี่ยสามพัน
เนี่ยเฉพาะต้นทุนอ่ะ สามพัน
อ่า
เออเหล็ก
ค่ารถค่าเหล็ก
สาม
สี่
ค่าทำ
พัน
พันสี่พันห้าค่าแรง
สี่พันสี่พันห้าโหนี่ถ้าถ้าก็หกหกพันกว่าบาทนี่นี่ได้ค่าแรง
ได้กำไรพันกว่าบาทเอง
ได้ค่าแรงเออได้ค่าแรงประมาณพันกว่าบาท
ได้ค่าแรงทำคลิปพันกว่าบาทเอง
ใช่
อ้าวโอเคป่ะ
เออ สีปิ๊ดๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ <laughs> ทำเองเล่นไม่พี่ยิ้มจะเอามาทำให้ขี่เองในบ้านนี่แหละขี้เกียจเดิน
ลองไปทำตาม
โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก็สำเร็จลุล่วงแล้ว นี่
สาม อี พี แล้วนะหวังว่าจะหวังว่าจะไม่มีไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรอีกแล้วนะ
ทำไมชอบอ่ะ นี่
คันหนึ่งไม่ใช่ถูกๆเด้อ
เออ
อ่ะเอาเป็นว่านะคะ ให้กำลังใจพี่ยิ้มนะคะ แล้วก็ไอ้บรรเจิดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ปีนี้นี่สร้างผลงานสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรออกมาเยอะแยะเลย เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืม Cleo Fiber โปรโมชั่นยังอยู่นะ
เออ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ไปสั่งได้ที่เพจ Cleo Fiber ลิงก์ด้านล่างมี วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ